สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel สัญญาว่าจะไปทริปนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่จังหวัดทางภาคตะวันออกของประเทศไทยครับ คือที่จังหวัดจันทบุรี โดยครั้งนี้เราจะแบ่งเป็น 2 EP ครับ EP แรกเนี่ยเราจะเที่ยวกันแถวที่หาดเจ้าหลาวครับ EP 2 เราก็จะเดินทางเข้าไปสู่ที่อำเภอเมืองกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ติดตามกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาแวะจุดแรกนะครับ จุดที่จุดชมวิวเนินนางพญา จากจุดนี้นะครับเราขึ้นมาเนี่ยก็มาจอดทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมาเจอกับวิวของริมทะเลนะครับ จุดนี้ก็จะมีถ้าซ้ายมือเนี่ยก็จะเห็นกับทะเลของอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านขวาขึ้นไปด้านบนครับก็จะมีชมวิวได้นะครับ ถ้าวิ่งผ่านแหลมเสร็จขึ้นมาด้านบนครับ เราก็จะเจอกับจุดชมวิวเนินนางพญา จุดนี้นะครับเดินขึ้นไปด้านบนไม่ไกลนะครับแล้วก็ไม่ชันมากเดินขึ้นมาเนี่ยด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นวิวของท้องทะเลครับหันไปก็จะเจอกับหมู่บ้านชาวประมงซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับจะเป็นจุดชมวิวของเจดีย์กลางน้ำครับ ส่วนทางด้านขวามือครับก็จะเป็นถนนเฉลิมบุรพาชลทิศที่เราวิ่งผ่านขึ้นมาครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่สวยอันดับต้นๆของประเทศเลยครับ จากเนินนางพญาครับเราขับรถลงมาด้านล่างขวามือก็เจอกับหมู่บ้านชาวประมง เดี๋ยวเราไปชมเจดีย์กลางน้ำกันครับ ครับตอนนี้เราถึงที่หมู่บ้านชาวประมงนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูเจดีย์กลางน้ำอยู่ด้านหน้า ทางเดินที่จะไปสู่เจดีย์กลางน้ำเนี่ยไปไม่สุดนะครับ จะมีแค่สะพานไม้ไปถึงจุดบริเวณด้านหน้าเท่านั้นแล้วก็ไม่สามารถเดินไปได้ แต่ว่าถ้าน้ำลดลงมากๆเนี่ยสามารถเดินตามโขดหินไปได้ครับ ช่วงนี้น้ำยังลงอยู่แต่ว่ายังลงไม่มากครับ เจดีย์กลางน้ำหรือเจดีย์กลางทะเลเนี่ยตั้งอยู่ที่ตรงปากน้ำแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ตัวเจดีย์เนี่ยตั้งอยู่บนโขดหินกลางน้ำแล้วก็มีสะพานไม้จากหมู่บ้านชาวประมง เข้าไปเนี่ยเกือบถึงนะครับ เราย้อนกลับมาทางด้านเดิมครับลงมาดูด้านล่างครับมาที่ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศครับ ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศเนี่ยเป็นถนนที่เลียบชายทะเลฝั่งตะวันออก เริ่มจากที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองไปที่สุดที่บริเวณจังหวัดตราดระยะทางประมาณเนี่ย111 กิโลเมตรครับแล้วก็เป็นถนนที่สวยงามเหมาะกับการขับรถชมวิวหรือปั่นจักรยาน จากหาดคุ้งวิมานครับเราก็เดินทางมาต่อตรงบริเวณจุดชมวิวหินโค้ง
จากจุดชมวิวเนินนางพญาครับเมื่อกี้เราขับมาแล้วก็ตรงมาครับตรงนี้เป็นแหลมเสร็จเราชมจุดครับเป็นจุดชมวิวหินโค้งครับด้านหน้าทะเลเลย
ตรงจุดนี้นะครับสามารถเล่นน้ำได้บางช่วงแล้วก็ถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีของมาขายนะครับ มาถึงที่จันทบุรีแล้วครับเราก็ต้องแวะซื้อทุเรียนเชื่อชิมกันหน่อยครับทุเรียนที่นี่ครับตอนนี้เรามาเนี่ยคือขายกันที่โลละ100 บาทครับ จากนั้นก็ขับรถต่อมาที่หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำอ่าวคุ้งกระเบนเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ที่อ่าวคุ้งกระเบนข้างในนะครับซึ่งตรงนี้คนไม่ค่อยมากันก็จะมีอาหารขายด้วยอาหารปลาเล็กให้พวกปลาฉลามปลากับพวกปลากระพงนี่ครับข้างในเดี๋ยวไปดูกันครับ
จากจุดนี้นะครับเรามองเห็นทางด้านหน้านะครับก็คือเจดีย์กลางน้ำที่เราผ่านมาเมื่อเช้าครับ แต่ว่าระยะทางเนี่ยครับวิ่งจากตรงเจดีย์กลางน้ำมาที่จุดนี้เนี่ยวิ่งอ้อมมานะครับประมาณ30 กิโล ตรงจุดนี้นะครับมีกิจกรรมน่าสนใจก็คือการศึกษาพันธุ์สัตว์น้ำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังเช่นพวกปลากระพงแล้วก็พวกสัตว์ทะเลหายากครับแล้วก็มีไฮไลท์ครับคือการให้อาหารปลาฉลามเสือดาวครับซึ่งเป็นฉลามที่ไม่ดุร้ายครับสามารถให้อาหารได้
เดี๋ยวอันนี้ก่อน ฉลามบุก ไม่ได้ ตรงนี้ ฉลามมา นี่มา ไม่ทัน
นี่ไงเห็นไหม เห็นยัง
โอ้อันนี้เป็นฉลามหัวบาตร
ตัวใหญ่มากแล้วไม่ใช่หัวบาดอย่างเดียวนะ
มีเหาฉลามด้วยน่ะ
ฮะ
เหาฉลาม
ติดอยู่ข้างบน
ไม่มีไอ้นี่ด้วยไอ้ตัวใหญ่ๆปลาอะไรไม่รู้อ่ะ
ผม
ใช่ นี่ไง สาม
มันก็หลับ
นอนเนี่ยลาเลือดดาวไม่เหมือนนี่นอนนี่
เนอะ
แต่สามตัวไม่นอนเนาะ
อ๋อ
ไอ้นอนไม่ได้มันต้องเอาน้ำผ่านเหงือกเอาออกซิเจน
อ๋อ
เฮ้ยแก ตายโกรธกันงั้นน่ะ
ตัวใหญ่ดีจังเลยเลี้ยงหลายปีไหมคะนี่
ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่สาธิตการให้อาหารปลาแต่ว่าช่วงที่เรามาเนี่ยจะเป็นช่วงหลังจากที่ปลาได้อาหารไปแล้วเพราะฉะนั้นคือจะไม่ขึ้นมาที่บริเวณผิวน้ำแล้วครับ
ไปไหนลูก นอนดูวะ อืม
นอนหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
ได้เวลาพักผ่อนมั้ง
พี่เอาขาหย่อนงั้นเขาไม่ทำร้ายเหรอ
มาแล้ว
อ๋อเขาชินใช่
จุดนั้นนะครับที่เราเห็นกันไกลๆนั่นก็คือจะเป็นจุดที่ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนครับสามารถมาเดินชมได้นะครับแล้วก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ1ชั่วโมงระยะทางก็ประมาณ 1.7 กิโลครับแต่ว่าแนะนำว่าควรจะมาเดินช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเพราะว่าถ้ากลางวันเนี่ยอากาศจะร้อน
เมื่อกี้เราซื้อปลาหมึกนะครับ แล้วก็ให้เขาบดให้ แล้วก็ราคาเนี่ยเป็นไซส์ขนาดเกือบใหญ่ครับ3ตัว100ครับ อร่อยครับ
เราซื้อตรงอ่าว
คุ้งกระเบน
คุ้งกระเบน ตรงที่สาธิต
มาเที่ยวแต่เช้าออกมาแต่ตี 4มาถึงที่จันทร์ถึงที่แกลงก็ประมาณ6 โมงกินข้าวเช้า แล้วก็ตีมานี่มาเที่ยวมาตลอดนะครับตอนนี้เพิ่ง 10 โมงครึ่งเอง แต่ร้อนมากสงสัยเดี๋ยวต้องสักพักต้องหาอะไรทานแล้วก็เข้าที่พักครับไม่ไหวช่วงบ่ายน่าจะระอุกว่านี้
เพราะงั้นเราก็เลยมาแวะกันที่คาเมะคาเฟ่ครับอยู่ตรงหาดเจ้าหลาวครับจะเป็นคาเฟ่สไตล์ธีมญี่ปุ่นนะครับที่นี่มีคาเฟ่ขายพวกเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานมีมุมให้ถ่ายรูปครับทั้งด้านในด้านนอกครับไปชมกันครับ ช่วงที่มาเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ใช่ช่วงวันหยุดยาวเพราะงั้นนักท่องเที่ยวเลยจะไม่เยอะครับแล้วก็เรามาช่วงก่อนเที่ยงบรรยากาศก็เลยจะเงียบๆหน่อยนึงครับเพราะเราเพิ่งเปิด อันนี้คุณไหมครับประตูสีชมพูประตูไปไหนก็ได้ของโดราเอมอน อากาศร้อนๆก็ต้องเจอกับเครื่องดื่มเย็นๆพร้อมกับห้องแอร์ครับ เราเดินทางเข้าสู่ที่พักของเราในคืนนี้ครับที่เจ้าคุณรีสอร์ทหาดเจ้าหลาว ที่พักของที่อยู่ติดถนนหาดเจ้าหลาวนะครับแต่ว่าอยู่คนละฝั่งกับทะเลนะครับจะเป็นที่พักที่เป็นแบบเรือนแถวครับ ภายในที่พักก็จะมีขายอาหารครับเป็นพวกพิซซ่าสเต็กแล้วก็พวกอาหารตามสั่งต่างๆ
ครับสำหรับคืนนี้เราพักกันที่ตรงหาดเจ้าหลาวนะครับเราพักกันที่เจ้าคุณรีสอร์ทนะครับก็จะเป็น รีสอร์ทขนาดไม่ใหญ่มากนะครับเราจองเป็นห้องที่นอนเป็น family ครับนอนได้4คนแต่เราพัก3คนนะครับห้องเนี่ยก็ราคา 1,100 บาทนะครับก็มีพร้อมกับแอร์อันนี้จำเป็นมากเพราะหน้าร้อนแล้วก็มีทีวีตู้เย็นนี่จะใหญ่หน่อยนึงแล้วก็ที่สำคัญคือห้องน้ำก็ต้องมีน้ำอุ่นนะครับ ดูน้ำกันครับ
อันนี้อาหารมื้อบ่าย ที่เจ้าคุณรีสอร์ทนะคะ เราสั่งพิซซ่าหน้าซีฟู้ดมาที่นี่เขาจะเด่นเรื่องอาหารฝรั่งจะมีพวก สเต็ก แล้วก็พิซซ่าและมีหลายอย่างนะคะ เราสั่งอันนี้มาทาน แล้วก็มีหอยนางรมหอยนางรมสดเนี่ยเราซื้อมาจาก ที่ตรง
ลูกกระเบน
อ่าวคุ้งกระเบนที่เป็นหน่วยพิทักษ์หน่วย สำหรับ นักศึกษาม.บูรพาไปศึกษา นะคะอันนี้80 100 บาทส่วนนี้ทุเรียน หมอนทองเราซื้อระหว่างทางแต่เป็นเจ้าของสวนนะเขาอยู่ที่โป่งน้ำร้อน
ส่วน
กิโลละ100 บาท อันนี้หอยนางรมนะคะที่เราซื้อมาจากอ่าวคุ้งกระเบน เป็นหน่วยศึกษาธรรมชาติ ใหญ่ไหม นี่ตัวเดียวนะ อันนี้พิซซ่าซีฟู้ดนะคะของที่เจ้าคุณรีสอร์ทมาชิมกัน269 บาท โอเค หอยตัวใหญ่มาก เจ้าของที่เนี่ย ของเจ้าคุณรีสอร์ทเนี่ย เขาเป็นเชฟมาก่อนนะแล้วเขาออกมาทำเอง เนี่ยเขาทำที่ร้าน พิซซ่าชีสเยอะดี ชุ่มชีสเห็นไหมเห็นชั้นไหม เห็นชั้นไหมแป้งเขาบางมากเลยนะ แล้วดูหน้าเขาสิ เห็นไหม เขาไม่ได้ห่วงเลยนะ นี่คือถาดเล็กนะ ไม่ใช่ถาดใหญ่นะ ถ้าเป็นที่เราไปซื้อที่อื่นก็จะเป็นถาดกลาง เป็นหมอนทอง ซื้อข้างทาง อร่อย เป็นลูกแรก ของปีนี้ ลูกใหญ่ๆลูกนี้300
50
350
3 โลครึ่ง
3 โลครึ่ง อร่อย หวานนิดๆแล้วก็ มันหน่อยๆ คือเป็นคนที่ ไม่
ช่วงเย็นครับเราก็เดินทางมาหาอาหารทานกันครับบริเวณหาดเจ้าหลาวเรามาที่ร้านมารีบูบีชครับ
วันนี้เรามาทานอาหารเย็นกันที่มาริบูบีชนะครับ ทางรีสอร์ทที่เราพักเนี่ยเขาแนะนำมา ที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารติดทะเลหาดเจ้าหลาวเลย แล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงกลางคืนจะมีโชว์เกี่ยวกับเรื่องไฟนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งชมกัน ตอนนี้เราสั่งอาหารมา ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วครับ อาหารที่แนะนำก็คือครับเป็นปลาหมึกแดดเดียวอร่อยมากนะครับ
เสียง
ครับเดี๋ยวเรากินเองนะครับที่นี่ที่รสเด็ด หมึกเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็อร่อยรสชาติดีน้ำจิ้มอร่อย
อันนี้ต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะ ลูกหอยตัวใหญ่นะ รสชาติดีไม่เผ็ดมาก
แนะนำครับว่ามาถึงที่นี่ครับควรมาถึงช่วงเย็นนะครับเพราะว่าจะได้มาจับจองที่นั่งก่อนบริเวณริมทะเลเพราะว่าตอนกลางคืนของที่นี่จะมีการแสดงโชว์ครับ สำหรับร้านบริเวณนี้ครับจะมีไม่กี่ร้านครับที่จะมีการแสดงโชว์ในช่วงกลางคืน ขอปิดท้ายคลิปนี้ครับสำหรับการแสดงโชว์ในค่ำคืนนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปครับซึ่งเราจะไปเดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีต่อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะไม่พลาดทริปของเราครั้งต่อไปครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ